ฉากไหนใน John wick ที่ผมดูแล้วรู้สึกเจ็บไปกับภาพยนตร์แล้วก็ตัวแสดงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันครับ
You killed my dog.
สวัสดีครับ พบกับช่อง Whalesmash นะครับ ถ้าใครเพิ่งผ่านมาเจอกันนะครับ ช่องนี้เกี่ยวกับการวิเคราะห์เบื้องหลังภาพยนตร์นะครับในทุกแง่มุม ถ้าใครชอบเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะไล่ฉากแอ็คชั่นของ John wick ทั้งหมดทั้ง 4 ภาคด้วยกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ไล่ฉากแอ็คชั่นทุกภาคนะครับ ซึ่งมีจำนวนประมาณ 50 ฉากด้วยกันนะครับ โดยประมาณนะครับ อาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นบวกลบกันไม่เท่าไหร่ครับ ประมาณ 50 ฉากด้วยกัน ผมจะเลือกฉากที่สำคัญที่ผมคิดว่ามันทำให้ผมรู้สึกอิน แล้วก็รู้สึกเจ็บไปกับภาพยนตร์ด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ตรงนี้ผมต้องขอย้ำไปก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เรื่องการรับชมภาพยนตร์เนี่ยก็ใครจะชอบไม่ชอบยังไง มันขึ้นอยู่กับรสนิยมส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ถ้าละเลยไม่พูดฉากนี้ John wick ก็จะไม่ใช่ John wick เต็มตัวแล้ว แล้วก็ผู้ชมเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเห็นด้วยกับการแก้แค้นของ John wick นะครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของจักรวาล John wick ครับ มันคือฉากที่ชื่อว่า Kill Dog Daisy ครับ โดยฉากนี้สถานที่ถ่ายทำเขาอยู่ที่มิวนิกนะครับ อยู่ทางฝั่งตอนเหนือของนิวยอร์ก ฉากนี้เนี่ยผมดูกี่ทีนะ ผมก็รู้สึกเจ็บแทนครับ คุณจะเห็นว่าฉากนี้มันจะมีการใช้ไม้เบสบอลเนี่ยตีลงไปที่แขนของ John wick นะครับ แล้วก็แขนเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันสั่นเลยนะ มันรู้เลยว่ามันมีการตีจริง ผมเลยสงสัยว่าเฮ้ยแขนมึงไม่หักเหรอวะเขาใช้อะไรตีพี่จอนเขาวะ พอผมดูละเอียดเข้าไปทีละเฟรมเนี่ยครับ ผมเห็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ ในช่วงช็อตเนี้ยจะเป็นช่วงไม้เบสบอลอยู่ แต่พอกระทบลงไปที่แขนของจอห์นวิกเนี่ยครับ เหมือนจะเป็นวัตถุบางอย่างที่ไม่ใช่ไม้เบสบอลแล้วครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ เห็นไหม แล้วพอยกแขนขึ้นกลายเป็นไม้เบสบอลเหมือนเดิม ผมบอกไปแล้วนะครับว่าไม่ได้เน้นการจับผิดนะ ผมเข้าใจว่าภาพยนตร์อ่ะมันคือโลกของมายานะ แต่อันเนี้ยเราจะศึกษาเรื่องการผลิตกันนะครับ เขาต้องใช้เทคนิคบางอย่างในการเปลี่ยนไม้เบสบอลเป็น object ตัวเนี้ยตีเข้าไปที่แขนของจอห์นวิกทำให้มันสั่นนะครับ อย่างที่เห็นในภาพ ผมก็ได้รับรู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วแม่งคือยางรูปทรงเป็นประมาณนี้ครับ ใหญ่ทีมผู้สร้างสรรค์งานประกอบฉากเนี่ยเขาจะทำอุปกรณ์ประกอบฉากพวกนี้ไว้ 4 แบบด้วยกันนะครับ 3 หรือ 4 แบบประมาณนี้ไม่หนีมากนะครับ ซึ่งใน 3 หรือ 4 แบบเนี่ยมันมีประเภทอย่างนี้ครับ มีทั้งทำมาจากยางนะครับทำมาจากโฟมทำมาจากเรซินแล้วก็ไม้จริงครับ ถ้าใช้ภาพกว้างขนาดนี้น่าจะเลือกอุปกรณ์ที่ทำมาจากยาง เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นกว่า แล้วก็ไม่เสียรูปเวลาตีครับ รวมทั้งนักแสดงก็ไม่ต้องบาดเจ็บด้วย แต่ว่าคนที่ใช้เนี่ยก็ต้องมีความรู้และฝึกมาแล้วเพื่อความปลอดภัย ถ้าคุณมองด้วยตาเปล่าเนี่ยคุณจะไม่เห็นถึงความแตกต่างว่ามันคือไม้เบสบอลที่ทำจากยางนะครับ จนกว่าคุณจะได้สัมผัสมันจริงๆ ตามภาพนี้ครับ เห็นไหมครับว่าบีบแล้วเนี่ยมันคือยางอะคุณ แล้วน้ำหนักอะครับมันเบาครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มีbackup ข้อมูลใดๆทางเว็บไซต์ที่ออกมาในภาพยนตร์เรื่อง John wick นะครับ อันนี้ก็เป็นการสังเกตส่วนบุคคลนะครับ เราไปต่อกันที่ John wick ภาค 2 ครับ จากทั้งหมด 11 ฉากแอ็คชั่นนะครับ นี่เป็นอีกฉากที่ผมมองว่าเจ็บจริง แล้วก็ผมขอมัดรวมภาค 2 กับภาค 4 ไปเลยนะครับ เพราะว่าคล้ายกันกับฉากที่ผมรู้สึกว่ามันเจ็บจริง ๆ มันคือฉากอะไรรู้ไหมครับ ฉากตกบันได ตกบันไดเนี่ยผมดูกี่ทีกี่ทีแล้วผมก็รู้สึกเจ็บไปกับเขาอะผมลองจินตนาการตัวเองอย่างนี้ว่า ถ้าผมตกบันไดที่บ้านเนี่ย แค่ 3 ขั้นก่อนลงถึงพื้นเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผมเจ็บแล้วอะแต่อันเนี้ยมันเป็นร้อยขั้นนะคุณ อย่างภาค 2 เนี่ยก็เป็นร้อยขั้นแล้วแหละผมคิดว่านะที่ถ่ายทำกันที่กรุงโรมอิตาลีนะ แต่ไอ้ภาค 4 เนี่ยที่ถ่ายทำกันที่ปารีสเนี่ยมันมีบันไดมากถึง 222 ขั้นนะคุณ คุณจินตนาการออกไหมต่อให้เป็นสตันท์แมนก็ต้องเจ็บอ่ะมันมีวิธีอยู่ครับในการที่จะทำให้ตกบันไดโดยที่ safety ที่สุด เจ็บน้อยที่สุด เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าพวกนี้ไม่ safety first ก่อนเนี่ยมันตายได้ อย่างในเดดพูลภาค 2 เนี่ยมันก็มีฉากที่สตันท์แมนเนี่ยตายมาแล้วนะครับ แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายจากผู้สร้างใหม่วุ่นวายกันเลยครับในเรื่องนี้อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะเพราะเดี๋ยวมันจะนอกประเด็น อย่างแรกการตกบันไดเนี่ยมันมีวิธีหลักๆ ที่จะ safety อยู่ 2 วิธีด้วยกันครับคุณ วิธีแรกก็คือเขาเรียกว่า landing technique landing technique คืออะไรมันก็คือการทิ้งตัวลงมายังไงให้เจ็บน้อยที่สุดนะครับเขาจะใช้คางเนี่ยประกบกับหน้าอกตัวเอง แล้วก็จะใช้แขนทั้งสองข้างเนี่ยยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เพื่อกันศีรษะตัวเองนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็ใช้ตัวเนี่ยกลิ้งไป ใช้ลำตัวนี่กลิ้งไปอย่างเงี้ย อันนี้คือ landing technique แรก ซึ่งผมก็ไปย้อนดูใน John wick เออว่ะเฮ้ยมันก็มีบางคนที่ทำแบบนี้ แล้วมันก็มีบางคนที่ไม่ทำแบบนี้ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ 2 ครับที่เขาใช้กัน มันคือการใช้แขนและขารองรับการกระแทกแล้วก็เหวี่ยงตัวเองให้เร็วที่สุด เพื่อเจ็บน้อยที่สุดครับ ยังมีอีก trick หนึ่งครับที่เขาใช้ก็คือการบุนวมครับ คุณจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาวปิดไว้นะครับ แต่ข้างใต้เสื้อเขาเนี่ยครับจะมีสนับศอก สนับเข่าที่รองหลังที่รัดลำตัวเนี่ยเป็นเหตุผลให้ว่าจอห์นวิกศัตรูทุกตัวที่เข้าฉากในฉากบันไดเนี่ยจะไม่เห็นคนไหนเลยที่ใส่ขาสั้นแขนสั้นนะครับ ในฉากนี้นะครับมีสตันท์แมนเข้าร่วมแสดงถึง 20 คนด้วยกันนะครับ และแชสตาเฮสกี้บอกว่าไม่มีสตันท์แมนคนไหนเลยที่ได้รับบาดเจ็บจากการถ่ายทำ sequence นี้ครับ แต่ผมว่าเล็กๆ น้อยๆ ต้องมีบ้างแหละ มาต่อกันที่ John wick ภาค 3 ครับ ภาค 3 นี้มีซีนแอคชั่นทั้งหมด 13 ฉากด้วยกันนะครับ ฉากไหนที่ผมคิดว่าผมรู้สึกว่ามันเจ็บไปกับตัวนักแสดงด้วยนะครับ Horse in Stable ครับขอโทษนะครับ พูดง่ายๆก็คือม้าถีบปากครับ คือมันดูเจ็บมากอะคุณฉากเนี้ย วิสัยทัศน์ของแชสตาเฮสกี้ซึ่งเป็นผู้กำกับ เขาอยากให้ม้าเนี่ยเป็นตัวแสดงนำแทนจอห์นวิกนะครับ แล้วก็ให้ม้าเนี่ยเป็นทั้งโล่แล้วก็เป็นทั้งอาวุธในฉากนี้จะมีม้าทั้งหมด 6 ตัว และม้าทั้ง 6 ตัวเนี่ยถูกฝึกมาเป็นอย่างดีครับ
One billion by billion.
Holding up half the sky.
วิธีการที่เขาทำให้ม้ายืดตัวแล้วก็เตะขาไปข้างหลังเนี่ยผู้ฝึกจะนำก่อนโดยการใช้เสียงแส้ตีลงไปกับสักอย่างที่เป็นของแข็งบริเวณนั้นนะแล้ว John wick ก็จะตีไปที่ตัวม้าเกือบจะพร้อมๆกันม้าที่ฝึกมาเนี่ยครับก็จะเข้าใจก็จะถีบหรือยืดตัวไปข้างหลังนะครับ ครับในช็อตเนี้ยมันไม่มี stunt อยู่ด้านหลังนะครับเขาอะแค่เพิ่มนักแสดงเข้ามาทีหลังโดยการใช้เทคนิคภาพ
One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
โอเค วันนี้ก็มาวิเคราะห์กันง่ายๆ อย่างนี้ไม่ต้องใช้ reference อะไรเยอะนะครับ มาพูดคุยกันง่ายๆ สบายๆ แบบนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ John wick ในฉากไหนก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์มาด้านล่างมาพูดคุยให้เราฟังได้นะครับ ใครที่ชอบเนื้อหาประมาณนี้ การวิเคราะห์เบื้องหลังภาพยนตร์ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ และขอให้มีความสุขในการรับชมภาพยนตร์ครับ
Whether you're ready or not.
โอเคครับ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง